สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Stella Sora นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Chitose นะครับหรือที่จริง อาจจะอ่านว่า Chitose นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เขาตั้งใจให้อ่านแบบไหนนะ ก็เป็นตัวละคร Vanguard ธาตุน้ำนะครับระดับ 5 ดาว ก็แน่นอนว่าต้องเล่นเป็นตัว main นะตัวละครนี้นะครับมาดูที่ skill นะครับ skill โจมตีธรรมดานะครับที่เป็น auto attack ก็ทำ damage ธาตุน้ำนะครับก็ตามนี้เลยมีโจมตีได้ทั้งหมด 6 ครั้ง แต่ละครั้งก็ damage ไม่เท่ากันนะครับแต่หลักๆก็คือโจมตี ออกมารัวๆนั่นแหละนะ ต่อมา skill พื้นฐานนะครับอ่ะ main skill ใช้คำว่า main skill ดีกว่านะ เมื่อกดใช้เนี่ยจะพุ่งไปด้านหน้านะครับทำ damage ใส่ศัตรูเป็น AOE ธาตุน้ำนะ สามารถกด ได้ 2 ครั้งติดต่อกันนะครับมันจะมีเหมือนกับ มีตัวเลขบอกตรง skill ว่าตอนนี้ใช้ไปแล้วเหลือกี่ครั้งที่จะใช้ได้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ถ้ากดใช้ครั้งที่ 3 ทุกๆ 3 ครั้งเนี่ยครั้งที่ 3 จะ เป็น เหมือนออกมาเป็นอีกรูปแบบ skill หนึ่งแต่ว่า หลักๆคือทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ โดยที่ skill นี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย ที่ติด mark ธาตุน้ำนะครับ โดน trigger หรือว่าทำให้เกิดระเบิดธาตุน้ำขึ้นมานั่นเองนะแต่ต้องติด mark ก่อนนะซึ่งตัว Chitose เองไม่สามารถที่จะแปะ mark ธาตุน้ำเองได้นะครับต้องหาตัวละครอื่นมาช่วยแปะ แล้วก็ การที่ทำให้ระเบิดเนี่ยก็มีผลทำให้ติด shield ด้วยนะครับ ตัวที่ติด shield จะเคลื่อนที่ช้าลง 25% นะ10 วินาทีถ้าเกิดเก็บได้3 stack จะติด freeze นะครับก็คือแช่แข็งเลย ขยับไม่ได้3วินะ ต่อมาผมขออนุญาตข้าม Special Skill นะครับจากที่ ดูแล้วไม่น่าได้ใช้นะ ก็คิดว่า ถึงแม้จะได้ใช้คิดว่าคงไม่มีใคร ปั้นตัว Vanguard เพื่อเอา Support Skill มั้ง คิดว่านะครับตะกี้ผมพูดว่า Special บอกว่า ผมเริ่มมึนๆแล้ว Support Skill นะครับผมขอข้ามไปนะ ดูที่ Ultimate นะครับ Ultimate จะทำ damage เป็นวงกว้างนะครับรอบตัวจะเป็นวงกลมรอบตัวกว้างๆเลยแล้วก็รู้สึกจะฟัน ตีออกไป3ครั้งนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายจะเป็นกระโดด ระเบิดลงมาอีกทีหนึ่งนะ ทำ damage ธาตุน้ำเป็น AOE นะครับแล้วก็เป็นสามารถ trigger mark ธาตุน้ำได้อีกเช่นกันนะครับ ก็โดยรวมตัวละครนี้แน่นอนว่า ตอนนี้ Vanguard ธาตุน้ำโหดๆก็มีนางอยู่คนเดียวเพราะงั้นผมแนะนำว่า เปิดให้ได้อย่างน้อย1ตัวถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็จะทำให้คุณมีธาตุน้ำที่แข็งแกร่ง มาเล่นได้อีกทีมหนึ่งนะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อเสียสำหรับทุกคนสำหรับผมเองโดยเฉพาะแล้วกันนะคนที่ชอบเล่นแบบ auto นะครับจะเจอปัญหาหนึ่งคือ skill main skill เนี่ย ด้วยความที่พอเปิด auto ปุ๊บ bot มันจะกดทุก skill ที่กดได้ นั่นแปลว่านางจะพุ่งรัวๆเลยแล้วหลายๆครั้งนะครับ จะเกิดการพุ่งเข้าไปในวงแดงของศัตรูและโดน damage เจอบ่อยมากๆซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรที่เลี่ยงได้ด้วยถ้าเกิดคุณเล่นแบบ auto เลี่ยงได้ ที่สุดก็คือเล่นมือนะ ถ้าใครเล่นมือก็จะไม่เจอปัญหานี้ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นมืออยู่ดีส่วนมากจะมีบังคับมือก็คือบังคับเดิน ส่วน skill ผมปล่อยให้ bot มันออกไปเลยนะครับก็อันนี้สุดแล้วแต่สไตล์การเล่นเลย ก็บอกเฉยๆว่าคุณจะเจอปัญหานี้ถ้าเกิดคุณเล่น auto อ่ะเดี๋ยวไป ลงสักด่านให้ดูแล้วกันว่า skill เป็นยังไงนะไปเจอกันตรงนั้นครับ อ่ะก็ด้วยความที่ผม เอา Energy นะครับไปลงกับกิจกรรมหมดแล้ว เพราะว่าต้องการของใน shop กิจกรรมอย่างมากนะครับก็เลยใช้ Energy หมดเลยในการลงด่านกิจกรรม ก็เลยต้องมาหาด่านที่ไม่ใช้ Energy แทนนะ จะเป็นด่านนี้อ่ะ
今日はどんな相手かしら。
กดผิด
準備はしっかりと。
ต้องเป็นอันนี้สิ ให้ดูนะครับ ลุยกันเลย แล้วก็ผมไม่เข้าใจทำไมเกมถึงทำด่านกิจกรรมมาต้องใช้ Energy ด้วย คือเกมอื่นนะผมยังพอเข้าใจได้แต่เกมเนี้ยมันใช้ Energy เยอะมากในการที่จะหาของปั้นตัวละครนะ อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี้ ตีธรรมดาเลยแล้วก็ที่เห็นพุ่งไปข้างหน้านั่นคือนั่นแหละ skill main skill นะครับแล้วก็อันนี้
凪島流抜刀術。皇后。
ultimate เนี่ย จะเห็นว่าวงมันกว้างมากแล้วก็อีสุดท้ายกระโดดลงมาระเบิดทีหนึ่งนะ ก็นั่นแหละคือข้อเสียคือ
一刀両断。
หลายครั้งพุ่งไปแล้วก็โดน damage จากวงแดงแต่ก็ต้องบังคับมือแล้วก็ อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกมีความรู้สึกว่า
これは必要な
Chitose เนี่ยเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะบางนะครับอันนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าเพราะหลายๆครั้งที่โดน damage ทีนึงเนี่ยรู้สึกจุก มากๆจริงๆแล้วก็อาจจะเท่าๆกับตัวละครอื่นแต่แค่ไม่มีตัว heal มาช่วยซับ รับ damage เหล่านั้นหมายถึงว่า heal ให้เลือดกลับมาได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นทีมดินเนี่ยผมไม่มีปัญหานี้เนื่องจาก ตัวทีมดินเนี่ยมีนาซึนะ heal ให้เนาะ ก็เลยไม่มั่นใจว่า ไอ้ปัญหาเนี่ยผมเจอเฉพาะกับ ทีมที่ไม่มี heal หรือเปล่า ถ้าใครทราบก็บอกผมทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ลองถ้าได้ปั้นทีมธาตุแสงมาเล่นเดี๋ยวผมน่าจะเข้าใจ มากขึ้นว่า ตัวละครไหน บางจริงๆหรือตัวละครไหนอาจจะ มีฮิวช่วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ รอดูกันอีกทีแต่ก็ยังยืนยันว่า Chitose เป็นตัวที่คุ้มกับการเปิดนะครับ มันทำให้คุณมีทีมเล่นเพิ่มอีกหนึ่งทีมเลยทันทีเพราะว่าส่วนมาก ตัวอื่นคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่มันค่อนข้างจะเปิดหาง่ายสำหรับตัวอื่นๆที่เป็นระดับ4ดาวนะ ส่วน5ดาวอีกตัวหนึ่งอันนั้นผมยังไม่ได้ลองเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ